สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้าอยู่ตรงหน้าอีกแล้วจ้า หมู่บ้านนี้ลงน้ำมือนี่ขึ้นโคกกันว่ามันโคกกันนี่ดอกเด้อ โคกไหหน้าเฮานี่ละมาหาขุดจิโปมจ้า อือ จักหน่อยเพิ่นมุดออกมาตายเบิดแล้วมันสิบ่ได้กินนะฟ้าวมาหาสักก่อน นี่ล่ะขุดไปน้ำไหหน้านี่ล่ะ เห็นขวยหนูซิ่งทายหมู่เจ้าเบิ่ง นี่ ขวยหนูซิ่ง หนูซิ่งก็คือหนูตัวน้อยๆนั่นล่ะหูจักกี่ตัวเออให้เบิ่งซื้อดอกจ้านี่ ขวยหนูซิ่งขวยหนูซิ่ง โอ้ เขาห่มร่มคือเย็นดีแท้เอาเพิ่นออกมาตายแล้วเหลือแต่หูโซวอเซแว โอ้ยลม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  ปุ่น ยืนหน่อยยืนเบิ่งข่อยอยู่ปุ่น ท่านโดนเดี๋ยวก็ย่างมาเด้อ อดบ่ได้เดี๋ยวก็ย่างมา นี่นางเอกนำข่อยมาอีกแล้ว โอ้ยอย่าเตะของกันเด้อนั่น อ้วนนี่ดี ตัวแรกแหกมันเอาเดี๋ยวล่ะ ไปแล้ว ตัวแรกแหกมัน ตัวแรกแหกมัน ไอ้ขนาดที่อีกวันดินซุ่มดีดี จับดักเลย นี่ล่ะ โอ้ยงาใหม่ทางกล่องเนี่ยเด้อพี่น้อง โอ้ตากล่องยากยากพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแล้วตัวเพิ่นเริ่มแก่แล้ว อืม จังหน่อยเพิ่นก็ออกมาตายแล้วล่ะ ไปยิบออก อุ้ยพุ่นพุ่นไปทางพุ่น น้ำมากวนอีหลีเด้องัวก็เลย โอ้ยสิมาเบิ่งกันนะมันสิมายุ่งยากอิหยังน้ำของคนนี่เหรอ มันสิไปทางใดมันก็บ่ไปเด้เด้อนี่ อันมันสิได้ขุดดีบ่จิโปมนั่นเหรอ ฮะ คือดื้อคือมึนแท้ไสล่ะหือเสียอยู่ไสหือ เสียอยู่ไสหือกันนะ เสียอืออืออือ นี่แน่ว่าสิบ่เปลี่ยน ไปเร็วๆนี้ โอ้ย เนาะ มันสิได้ขุดไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นศูนย์น่ะเด้บัดนี้ศูนย์อีหลีเด้เด้มันรอเล่นเนี่ยบัดนี้ศูนย์อีหลีเด้นี่ อุ้ย เอา ตั้งกล้อง ตั้งกล้องยากยากมันอยู่เทิงกันแท้นะพี่น้อง เฮ้ย เอ้ยเนาะเออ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  นี่จ้ะถ่ายให้เบิ่ง นั่นหูเพิ่น นี่เพิ่นออกมาตาย จังน้อยก็เบิดยามเพิ่นละจ้ะเบิดเวลาเบิดอันนี้แล้ว โอ้ยพี่น้อง ว่ามันสิบ่ตื่นปานนี้ข้อยซับตายขอรอเลยโอ้ยเงินหลาย โอ้ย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 ตัวบ่ใหญ่หนึง ขุดหูเดียว เอา หูนี่ตัน โอ้ย หูใดเนาะบัดนี้ เสล่ะ โอ้ย จิปมหูเดียวเกี่ยวไปง้อมากคนละวิ่นหัว อ้อมคันแท่หน้าอยู่พี่น้องเอ้ยมึงกันนะเบื้องหน้ากันนะ โอ้ยงึดหลาย ตัวนึง นี่ เอ้า หาลงหูกูลงไปแล้วก็บ่เห็นตัว มันออกมาตายแล้วห้างที่เขาก็บ่เห็นเนาะ หูเด็ดหูหยังซั่น หูขี้ตัวบ่ ตัวอีกซะเนาะนี่เนาะ น่ะขี้ตัวอีหลี <laughs> บ่มีตัว ได้ล่ะ ดีตับตับอยู่ว่าหันไปทางไหนล่ะ เออ อึ๊บนั่น นี่ ตื่นตื่นค่อยตื่นก็ได้ เอ๊ะ สาม ห้องนี้มีสองตัวอึ๊บ นี่เอาสิล่ะนี่ ตัวนึง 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 อีกตัวนึงอยู่ทางพุ่น อึ๊บใช่ล่ะ ใช่ล่ะ โอ้หมวกกระบังกล้อง อึ๊บ นี่อีกตัวนึง มีสองตัว บางเทื่อลมก็แห้งแห้งเลยจ้ะคลิป บางเทื่อก็ได้ อืม ดุ๊บ นี่แน่ โอ้ย นึกว่ามันเป็นขวยจิโปมที่แรกพี่น้องเอ้ย อือ <laughs> พวกโอ้ยเนาะนี่ขวยเพิ่น เบิ่งขวยนี่ จากกลางคันแท่หน้าพี่น้องปั๊บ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  ปึ๊ดลุกให้หน้าปั๊บพุ่น จังเห็นโตพุ่นกองก้นกุดจูดอยู่ว่ะ นี่น่ะโอ้เบิ่งหน้ากันน่ะ อื้อ อื้อตั้งใจขุดได้คักได้แน่แท้ โอ้ย ตัวแม่ซะพอฮู้เพิ่นเลิกแล้วแม่ โอ้ ถึกไง ดังแกะบ่นึงพี่น้องเอ้ย บ่อนข่อยซับหรอบ่ โอ้ยอีหลี อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเด้ คือบ่เอาแนวมาดักเอาคือเขาเจ้านี่ ตั้งแต่วางตะข่ายดักปลาเขาเจ้าก็ยังลักจับเอาอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าสิให้ข่อยเอาแนวมาดักจิโปม พอดีล่ะคนจอบลักก็จอบอยู่เนาะ เขาเจ้าเห็นข่อยย่างไปทางใดเขาเจ้าก็สินำห้อยข่อยไปตัวเห็นเบิดตัวอิหยังก็เลยแกะลงบ่แม่นซับอีกแล้วบ่ อึ๊บ โอ้ยสายหมวกกะบังของป๊อดตัวบักใหญ่ ใช่ล่ะ ว่าสิกวน ตัวตุ่มให้เจ้าเบิ่ง เอ้า ไม่เห็นซ้ำอื้อเห็นจุกลงมานี่ใช่ล่ะดีตับๆอยู่นี่นั่นล่ะโอ้ยบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสิกวนตุ่มให้เจ้า เจ้าเคยเห็นตัวตุ่มบ่ อ้าวไปทางไหนบ่หั่น เห็นดีตับๆๆอยู่นึงเอ้าไปไสอีกล่ะบ่เห็นนะพี่น้องโอ้ยว่าสิเอาใช่ล่ะ ว่าสิเอาตัวตุ่มให้เจ้าเบิ่ง ได้บ่เห็นซ้ำอื้อ นี่มันสิจุกลงมาจังซี่พี่น้อง ไปกวนลงไปนี่ทางเทื่อก็สิเห็นเพิ่นมันก็แต่ว่าก็สิบ่อยากกวนเพิ่นนะดีตับๆอยู่นั่นอยู่ในหูอยู่ในโกนนั่นอยู่ในกล้วยนั่น ทางรถเกี่ยวข้าว นาข้อยมันเป็นนาขี้ดินทรายพี่น้อง ฝนตกแรงสะเนี่ยมันก็ขาด เมื่อละจ้ะพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กิน ได้จักป่นหนึ่งนี่แหละจ้ะจิโป่มก็ได้ อันเพิ่นอยากอันนี้แน่ล่ะเพิ่นเป็นรูว่างรูเปล่าบ่ค่อยมีแน่ล่ะ เพิ่นอยากออกมานี่แน่ล่ะเนาะบ่ค่อยมี บางรูขุดลงไปแน่ก็บ่เห็นตัว เพิ่นอยากว่ายแหละจ้ะออกมาตายคารูแน่อิหยังแน่ ค่ำแล้วบัดนี้สิเข้าเมือแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุก ไลค์ทุกแชร์จ้ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆคำติชมจ้ะ ขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณจากใจจ้ะพี่น้องคันบ่มีหมู่เจ้าข้อยก็บ่มีมื้อนี้ขอบคุณที่สนับสนุนฮักกันแพงกันพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณและสวัสดีจ้า